ปวดเยี่ยวอะไรเราจำไม่ได้เลย ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่ สวัสดีครับคุณพี่ชื่อคุณพี่อะไรครับ
พิสุจ้ะจ้ะ
ชื่อพี่สุเนาะ
จ้ะ
พี่สุเอ่อก่อนหน้านี้เป็นยังไงครับ
คือไม่รู้อ่ะ มันเป็นข้างซีกอ่ะ
คือ
ไม่มีแรงเลย
คือเหมือนขากับแขนไม่มีแรง
ค่ะ ค่ะ
ทั้งซีกเลยไหม
จ้ะอย่างนี้เลยเลย
ตอนนั้นออกอาการปากเบี้ยวไหมครับ
ไม่เบี้ยวค่ะ
ไม่เบี้ยวเนาะ
จ้ะ
ก็คือแต่ไม่มีแรงเฉยๆถูกไหม
จ้ะแต่เออ
ลุก ลุกลุกได้ไหมครับ ลุกขึ้นเดินเองได้ไหม
ลุกที่ลุกไม่ได้ที่แรกไม่ได้
ลุกไม่ได้เลย
ใช่
โอ้เกิดอะไรขึ้นครับรู้สาเหตุไหม
ปวดเยี่ยวอะไรเราจำไม่ได้เลยปวดขี้ปวดเยี่ยวอะไรไม่รู้เรื่องอะไรเลย
โอ้ ไม่ ไม่รู้เรื่องเลยว่างั้น
ไม่รู้เลย หมอเขาก็ไม่รู้เลย
แล้วตอนนี้เห็นว่าอาการดีขึ้น
ตอนนี้เดินได้ อ่า ใช่ กินข้าวเดินได้ธรรมดา แต่ว่ามันจะมีเป็นบางครั้งที่ว่ายังยังอ่อนแรงอยู่
ก่อนหน้านี้ไปหาหมอไหมครับ
ไปนั่นแหละอาทิตย์หนึ่งอะไปที่หมอ
หมอว่าไง
ก็เขาว่าเป็น
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
ไอ้ ใช่กล้ามเนื้ออ่อนแรง
อืมแล้วได้อะไรไปเห็นบอกว่าตอนนี้หายเกือบเกือบปกติ
พี่เอ่อพี่เขาเอาอะไรมั่งให้ไอ้น้ำเนาะน้ำน้ำมนต์แล้วก็มีอันนี้
น้ำมนต์ น้ำมนต์ของหลวงปู่ทองสุขเนี่ยนะครับ
ใช่
โอ้โห
อ่าแล้วกับมีอีกเนี่ย
กับ อันนี้เป็นอะไรครับเดี๋ยวผมขอดูหน่อย
อืม
อ๋อเป็นพระผง นะครับเป็นพระผงท้าวเวสนะครับรูปหล่อองค์ลอย
จ้ะ จ้ะ
นะครับเป็นพระผงท้าวเวสอ่ะเดี๋ยวพี่แกะให้ผมหน่อย แกะดูเนื้อหน่อยอ๋อพี่เขาเอามาให้ตอนมาให้แล้วเป็นยังไงครับ
ก็ถือว่านั่นน่ะ ทั้งคืนน่ะพอนั่นน่ะค่อยยังชั่วหน่อยขึ้นมาเรื่อยๆดี
อ๋อ แล้วก็ทานน้ำมนต์ใช่ไหม
จ้ะอาบน้ำมันนั้นด้วยอะไรเนี่ย
อืม อันนี้เป็น เป็น ท้าวเวสนะครับท้าวเวสสุวรรณ
จ้ะ
นะครับ ท้าวเวสสุวรรณอืม ครับ ก็ ศรัทธาและบารมีหลวงปู่ทองสุขนะครับ
ค่ะ
ก็ได้ ได้อ่าน้ำมนต์กับ
จ้ะ
พระผงท้าวเวสมาช่วยไว้เนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ก็อ่าหลังจากนี้ก็จะไปกราบหลวงปู่ถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับก็จะไปกราบหลวงปู่นะครับรดน้ำมนต์หลวงกับหลวงปู่อีกทีหนึ่ง
จ้ะให้ให้นั่นในสักหน่อยแล้วก็จะโอเคจ้ะ
โอเค อ๋อ โอเคครับขอให้หายไวๆนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ